นี่มะขามกิ่งตอน เอามะขามกิ่งตอนมาลงดิน ตอนไว้ เดือนกว่า รากมันดำแล้ว มันไม่ โตเพิ่มแล้วก็จับลงดินเลย เดี๋ยวเราค่อยลิใบออก ให้เหลือแต่ กิ่ง ลดการคายน้ำ ช่วงนี้แดดร้อนมาก นะครับคือมะขามที่ ตอนแล้วก็เอามาทำ ลงดินถามว่าต้นนี้เสี่ยงไหมเสี่ยงเพราะผมแก้ตุ้ม แล้วล้างตุ้มที่จริงต้องตัดแล้วเอาลงแล้วค่อยมาเลี้ยงอีกทีนึงจัดรากอีกทีนี่ผมจัดเลย เสี่ยงนะแต่ก็ ลองทุกอย่างต้องลอง รอดก็สวยไม่รอดก็ตายง่ายๆแค่นั้นนะครับ